เจนนี่เปิดใจสาเหตุแท้งลูก ต่อให้ทำใจแล้วก็รับไม่ไหวอยู่ดี ยิวร้องกอดลูกไม่หยุด เป็นข่าวสุดเศร้าของครอบครัวได้หมดถ้าสดชื่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่คุณแม่ลูกสอง เจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้แจ้งข่าวสูญเสียครั้งใหญ่กับการสูญเสียลูกน้อยในครรภ์ ซึ่งเป็นลูกคนที่สองของยิวและเจนนี่หลังจากเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เจนนี่เพิ่งประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สองไปได้ไม่นาน ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิง เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของลูกน้อยในครรภ์ของเจนนี่เป็นจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก ถึงสาเหตุของการแท้งลูกคนที่สอง แม้ว่าก่อนหน้านี้เจนนี่กับสามีคือยิวจะทำใจไว้แล้วก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่ทราบข่าวการสูญเสียลูกคนที่สองก็รับไม่ไหวอยู่ดี โดยเจนนี่นะคะก็ได้เผยว่า ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้แชร์ประสบการณ์สั้นๆให้ฟังนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าเจนนี่นั้นได้ตั้งท้องลูกคนที่สอง เจนนี่ตรวจเจอน้องเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา จนกระทั่งน้องอายุครรภ์ได้เจ็ดวีคกว่าๆ เจนนี่มีเลือดไหลที่บริเวณช่องคลอด จึงได้ไปหาลุงหมอ ลุงหมอตรวจอัลตราซาวด์น้องหัวใจเต้นผิดปกติ อยู่ในบริเวณมดลูกปกติแต่คุณหมอบอกว่ามีเลือดไหลเยอะกว่าปกติ จึงให้เจนนี่ฉีดยากันแท้ง มีสั่งยากลับบ้านให้เจนนี่สอดยาเช้าเย็นทุกวัน รวมถึงกินยาฮอร์โมนวันละสามเวลา เพื่อเพิ่มฮอร์โมนในรังไข่ เพราะคุณหมอบอกว่าสาเหตุของการมีเลือดไหล อาจจะมาจากฮอร์โมนไม่เพียงพอ หรืออีกสาเหตุคือน้องไม่สมบูรณ์ คุณหมอก็มีบอกให้ทำใจไว้บ้าง เพราะเคสแบบนี้เจอเยอะมากๆหลังจากนั้นเจนนี่ก็กลับมาบ้านกินยาสอดยาตามคุณหมอสั่ง ผ่านไปสักระยะเลือดมีไหลมากขึ้น และเจนนี่ก็มีอาการปวดท้องน้อย เจนนี่จึงได้โทรนัดตรวจกับป้าหมออีกโรงพยาบาลเพื่อความชัวร์ ตรวจหลายๆที่เพื่อความสบายใจ จนกระทั่งวันนี้ที่เจนนี่ได้ทำการอัลตราซาวด์ครั้งที่สอง ปรากฏว่าป้าหมอไม่เจอหัวใจของน้องแล้ว ป้าหมอพูดไม่ทันจบ ป้ายิวก็ร้องไห้แล้ว แล้วเดินออกจากห้องตรวจมดลูกของเจนนี่ก็ไม่มีแผลไม่มีอาการผิดปกติ แต่สาเหตุมาจากน้องไม่สมบูรณ์ เคสแบบนี้ถือเป็นการคัดเลือกแบบธรรมชาติ เปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดถั่ว บางเมล็ดสามารถเติบโตได้ บางเมล็ดไม่สามารถเติบโตได้ วินาทีที่ช่างบีบหัวใจจริงๆ ต่อให้เราทำใจมาบ้างแล้ว เมื่อถึงเวลาก็รับไม่ไหวอยู่ดี หลังจากทราบอาการและรายละเอียดต่างๆ คุณหมอจึงได้มีการนัดขูดมดลูกในวันพรุ่งนี้ค่ะ เจนนี่ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะ เรื่องแบบนี้ทำใจยอมรับได้ยากมากจริงๆค่ะ แม่ขอให้ลูกโชคดีนะตัวเล็ก ไว้กลับมาหาแม่ใหม่ในวันที่หนูพร้อมนะ หนูรู้ไหม ป้าเขาร้องไห้ทุกครั้งที่คิดถึงหนูเลยนะ หลังจากแม่เสร็จภารกิจ แม่กับป้าจะทำบุญไปให้นะลูกรัก
ทำไมพี่เป็นผู้หญิงอย่างนี้